พอลุงพนพอดีเนาะาสงสนกิ๊เล้เน้นด้แม่ด้อยใอว่าใให้ให้เราด้ค่ะเพื่อไปช่วยไปช่วยบักคำน้อยตั้งเงินมือนันตอนเพิ่นบักคำน้อยมามาบูันรันเห็นยังบูันมียังเลยก็เลยแคนกระตกคนกระชวยโอ้ยงเรื่องห่อนีกอุนอันก้อนก้อนเจ้เดิอะไกางออเออระมาณไนมเออ่อกงเอออเอ ย็ดตัดไปเลยโอเคๆดกเมือคราะหนี่พอซอกอกมาอยมากแจันนอซึมนี่อุ่นเดือือโอ้เออเต้าเต้า่น้องเต้าน้องเต้าอยู่นี่แม่กี่ตัวเป็นยให้หนไปฮิฮฮฮฮนะเอาเเนมเยวนเอา นี่ยเฮ็นกะฮักเด้๋ยวเฮ็นกะสร้างยอกกันเดุ้๋วนะเออคักสบายดีสบายดีเนาะอ่ากะเธอว่ามืนอี้มาพร้อมกับโองบาวบุญยูชาแนลเนาะก็เดอว่าเ้นเคยนักเอกอ่าน้องนก อ่านกน้อยพุทธวงศ์เนาะคือว่ามืัอนี้ก็จะพาเอฟซีไปย่างนงเตาเนาะหลังจากที่บ่าวบุญดำกับบ่าวบุญยูได้ออกไปบานเนาะไปซื้อเครื่องเลยล่ายางเนาะก็คือว่ามีของอยู่ของกินอ่าเล่ายางนี่อยู่ทั้งล่างฮีเป้เด้เนาะเป้ทั้งล่างฮีเด้เนี่ยเป้ทังล่างได้แล้วก็นี่ได้แล้วก็จันบุญยูกับเป้ได้ช่วยๆกันไปย่างอ่าลักษณะก็เป็นไปย่างแหละเนาะก็ะตังไปห้าเนาะซื้อข้าวต้มนมว่านไปห้าจุดหน่อยอ่าแล้วก็ห่านนงเตาได้ขึ้นหอดเนาะ บลาขึ้นเดียวหนึ่งขึ้นฮอจ้าเลยมันขึ้นกับลูเขานี่แหละฮะไปจะได้กะไปเบิ่งพาบรรยากาศนำกันเนาะวันน้องเต่าพ่นจะอยู่เฮือนะเนาะไปนำไปเบิ่งนำการพี่น้องเนาะน้องน้อยเนยโดยเท้าเบนรดเนาะไปห่านำกาะพี่น้องเนาะไปโอ้ยงยัดอะไรเมา่อก่ายยัดไข่ไก่โอ้ยแย่งอันเอ่อเจือหอกหนึ่งหอกหอกเร็วมีโอ้ท่านผู้ชม เทว่าเสื ah ้อเขาให้พ่อเพิ่นมีคนเพิ่นเอออมีน่ะอุ่ตะกลนกันเด็เขาเพ่มมีคนเนี่ยเขาเกี้ยงเกี่ยงเออมันยองเราเาดีเลยขมูขมูดีดาสารัตนะจุแยงอีสมัยเลออมยงมาดาสารัตย์ยี่ยี่ก็มาก้นก้นเทว่าจ้อยอันบ้าคำน้อยเออือเนาะบุหูเพากได้าเทว่าอีแม่เพิ่นให้ค่าตอบแทนซองเส้นอาเดียวไปแถวเพิ่นเดืออาเรือบึง น้องๆเอามาบ่เงิ่นเงินอยู่กับเมบ่พอดีพดีเออเพิ่นเพิ่นไปช่วยบ่คํน้อยมื้อนั้นน่ะเพิ่นหา2 0 0 0 0เอออืๆอ่าพอดีย่างมาเจอพ่อลุงเพิ่นพอดีเนาะอ่าเอาพ่อ2 0 0 0เด้อเขใจเออนี่ะแม่เด้อถือว่าให้ให้เด้อค่ะเพิ่นไปช่วยไปช่วยบคาน้อยตั้งเฮือนมื้อนั้นตอนเพิ่นบคน้อยมามาบ่ทันฮู้ันเห็นยังบ่ทันมียังล้วเย่นก็ตกก็ช่วยโอ้ยอ้ เนื mm ่องฮอนี่อุ่นอันก่อนก่อนที่วาเตืนกลางอะเออมันๆนี่มันนึก็อ่ะกลางเอออมาอ่ะยดตันโอ้โอเคๆนมือก็ครนี่พอซอกซอกคําอ่ะมานี่จันเาซึมนี่อุ่นเสื้อะโอ้เออและซึมเลยดๆ้อเลยโจเตนี่อนอเด กี่อุจพ่อดีดักเอ็ดเลยี่เซอุนเสื้อยอ้เนาะเออดมดแล้เนาะเด็กเนี่ยเออมยันมาเซอุยันเด็กีเดียนามก็เดล๋ยวเรายนี่ยนะเกี่ยวเราจับเกี่ยวอ๋อโอ้ยเอาไสิสนคนครอเนาะเอ็มใช่จ้ะฮะท่านผู้ชมอุปราเองนี่คือว่าได้เสื้อเขาให้แล้วดีใจเลยพ่อมันมันช่วยทุกอย่างพี่น้อยบอกว่าจะเป็นการคู่กันฟังเนาะเอ่อมันไป็คู่เบียร์เพชรได้เมื่อนานนะพ้นตกนะก็ดีใจน้ำโอ้ขอบใจเดี๋ยวพอเดี๋ยวขอบใจเลยไปท่านผู้ชมเลยพาไปด้กันบรรยากาศโอ้งามลายโอ้ที พอดีมันได้เสื้อเขาให้ดีใจดีใจไป้อยจะได้ไปฟุกให้บบานุ่นฟุกให้บบานุ่นคักเลยแค่ก็บอกบบานุ่นขึ้นเดียว่าิข้อที่นั้นฟุกเข้าป้าได้เสื้อตีหน้าได้ได้สั้นมีดินเดี๋ยวตุกลูกลุกสิไปจัดลูกสิไปจัดวางค่ะเลยวางค่ะแล้วก็คันโบคันโบแบงกค่ะอันกันเลยเราเป็นอะไลูกสิแบงครับโอ้เลยเราอ้อมยองครองขึ้นยาวอ้อมอ้อมน้ำพรอเด็กๆนี่ไปเจอกันอันผสม อันนี้ขั้วฟอนได้หนิไดยยังข้ามขั้วฟอนก็ได้พี่น้องเด้อนี่ขั้วฟอนนี่มานี้ต้องได้ฟอนได้บัวฟอนเป็นอเลยช่องลำหัวเนาะต้องอ๋อลำหนึ่งจึงฟอนได้ฟอนคักเลยฟอนเอ็ดมาเลยอ๋อลำหนึ่งนี่ฟอนแอบฟอนเอ็ดเถอะอันนี้ช่องลำบัวฟอนเป็นอะไรฟอนฟูนละเจาเข้าที่หัวเนาะเออไป หาน้องเต่าน้องยงแล้วก็น้องพุ่นรดท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอันพี่น้องพอลึงหนเดียวป้าบุญดังแต่ speak English ชอบพิกด้อ อันเอาซึดอกีอออันกี่ถ้าสมมาโมโมมาโมโกน่มซนตู้เานี่อันนี้เป็นเเอามากัดเนาะเมาปกน่มให้พ่อตัวนี้พ่อพอันนี้เนาะบพ่อตัวนี้เนาะืออันย่อพี่สมดาเขมเกียดมโอ้คีแถมบรบตะบังโอ้กมาตะบังโกงไผ่นี่โอ้ไผ่โอ้น่ซ้ลดู เรียนตลอดเอออันอันเดี๋ยวอมตลอดอันซึมตลอดคือเรียนตลอดหั่นน่ะตลอดเอออันนี้ละฮักันอือตัวนี้เนาะโอ้ดงอันนี้น้ออนน่นๆอันซึมซึมเราย่องซึมอันอันเคลื่อนเราอันนี้อันเคลื่อนก็ตุดแก่อนคร่อนอซึมได้อมนก็ได้กินนก็ได้อืนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้เฮ็ดอันโอนใส่ลําง่าย ไม่ใช่ตัวที่มันเป็นซื่อๆงามๆนะเนาะฮะบ่ดีไปปุกบ้านั้นเราบินเสือแล้วลูกสิขอไปได้ไปหาเจ้าไปครับผู้ชมไปหาน้องเตาแล้วก็น้องยงแล้วก็พี่น้องครับเดอพอเด้อเด้อพี่น้องก่อนย่อกน้น่าเร่องเดี๋ยวนี้เรื่อง่มาอึมองต้นี่โอเคเดี๋ยวบ่ยูไปให้ฟังบัดยนี่น่ะแปลภาษากระหมูให้ฟังเพิ่นว่าเพิ่นเอาน้อมหกันแล้วมีน ไม่บงวานเด้เออนอทราบเราดูเด้อว่าท่านเอากบใจบาวย้อนยัเราจะเลืกบาเลือกมาหูเลยเออไปเอาสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้ออ่าบอกผิดพลาดประกันเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยอันนั้นโอ้นกจอมมามากินข้าวนมมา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 มุกวันนีทครัผู้ชมนี่เขาจะมาอาบน้ำนี่ โอ้สุภาพเลยริเสียงมาๆๆเอาขนมมาดี่ไเดยไปเข้าไปม่เชืว่ามีขนมเลยอูโ้ดยมาแล้วมาแล้วเอายาโอ้ขนมนีป่นเถอะเฮ้ยเฮ้ยเอาขนมลงให้เอาขนมไปมาเข้าไปบั้นเท้าไปบัตนี้นะมาบัตนี้เนี่ยไหมี่ Bao gần đây bơm ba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 y con bay bơm bay bơi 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 ยูทูบรายงานได้มาหนุ่มซ่งหนุ่มซ่ง้องก้มาเนึ่โอ้โหกระมังกระมังกระมังมาไปไปเอาข้าวหน้ไหมอ่ามามามาเลยไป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 มาแล้วท่านผู้ชมมีบรรยากาศที่ว่าเรามาจังซี่แหละตอนฮับข้าเจ้าเนาะโบมี่ยังกับมีของกินไม้ตีมือเป็นขนมข้าเจ้าก็ดีใจเนาะไปเนะลูกไปฮะ chị chị hát, anh cũng làm lơ hát lên nóc hát nè hai bụi đạo hát vai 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 vai, mày lạp đi đi in xe người bếp bếp nó bếp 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 nó, cái nó anh người ไอ้นุกนกงามอ่งรมงำำังำไกงามสำฟาเลยอลอันนี้ซิน้ำซอีนกกินขนมอกจะเอาก็จะเอาเครื่องให้ใส่ไอ้บุญํำเคยซ่อนนสวกดิขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอบใจใจด้อขอบใจใดตืออันนั้นอ้ํน้ำส่งเพื่ออะไรนั่นน่ะอืช่วยกับต้นอันนั่นดิต้นอันน่ะวัวกันดิตอันบหขคดะไปหานนองไปหานนองเต้าโตนาปีเนาะเอาลูกเอานี่ไงนี่ไเอาเฮเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเ้อเฮ้มาเฮ้ยเฮะเจ้าผูยงมาแล้วอออะไรขนมกินนมไ อ๋ออ๋อม <5 pare ts> ีขนมไหมขอบใจเด้อไปไหมไปเอเลยหมูตังไออะเอาเลยปนเกงหมูตังไอมาเชี่ยเชี่ยเชี่ยแบบเชี่ยเต่าหน่อยไปโอ้ยไปอ๋อจะกี้นี่เชียโบราณเลยเอาโยงนี่นะเดี๋ยวนได้เร้่องแล้วมาเชี่ยน้องเต้าตลอดเพิ่นเพิ่นให้เชียยเราเดินที่ว่าทุกทีมงานที่เข้ามาในโบมีบ่มีไพที่เขาจะเสื้อใจได้เลยที่ว่า bếp chân vào hơi uh, kia. chân hay đi chia mất này ni bộ này đấy, bộ này nó thế nó ai năm tao đi nè. <laughs> nè. Anh này <laughs>

ไปเต้าเด้ไปบานเออไปบานมาโน่นเนอะโอ้ฮะน่าโอ้จีตวเว้ยเออเต้าเนี่ยโอ้เอากินกันแลไหมมีใครผู้ชมไหม เงี่ยองเครื่องเนี่ยเฮ้อาขนมน้ตาน้องเต้าย่นี่กี่ตัวเป็นยให้นึ่งไปฮิฮัอาเฮีเอานมเอาเฮียขนมเนาเป็นอะไรเจ็บปะให้มนยัจะเฮ à, con ông mà đôi hiệp nhắn đôi hiệp nhắn à, được tất lâu anh em mong mắt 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 ô, mong mong mắt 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 mẹ mẹ, บรนดาลายบรนดามาไห้พ่เด้อสาวลีคนงามอารมณ์ไ hey. ม่ดีเราเราลับตื่นมา่อน้องเต้านะเอ้าบรนดาบรนดานำไปให้พ่อเด้ออยู่ข้างบนนู่นเด้อไปนุ๊กโอ้ยมาเด้นไปนิ่น้่งเด้อโอเคนักท่านผู้ชมก็อนเถอว่าต่อไปเ้าก็สิ ไปบังบรรดาสมาชิกอยู่งานบ่าวนูนแล้วก็น้องบุญหลอดแต่โน่ขึ้นหอดเพิ่นมาปะเพิ่นขึ้นนึ่งพี่น้องเลยไปมาขึ้นในการเทวาให้เบาบุญยูกับชาวบุซ้อนนอนทาพาไปเชื่อพาไปนี่โอ้สักเก็บนะลูกนี่เก็บนะคือไปเอาเก็บเลยไปท่านผู้ชมเนาะเอาเท้าไปก่อนอ้หอดแล้วหอดบ้านเบานูนหน่อยน้ำทางด้วย น้องมุกและน้องนกโอ๊ยรอดแล้วเ่าฮ่ยูโบแม่บุอนอยู่บ่ยายชอนอยู uh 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 ่บ่ยายชอนอยู่บ่ยายบุอนยายบุอนมึงนึกน้องเต้ากันน้ำมาแล้วเห็นหลับสิ้นโอ้ยผู้ใดยังมาหลับเนาะเดกหลสิเดกผู ได้ปูน่ะเออได้ป oh, ูน่ะเฮ้มุกบ่นำฮดอันนี้ได้ลูกนี่อันนำฮดเบกเพชรโอ้ยนิ่วไหวแถวไหมสิบเป็นตะบงแล้วบ้ามือเดียวนึงน่ะเออ เออบรรยากาศยำแรงที ừ, ừ, ่บ้านน้ำนมนะเออ้มน uh. oh, no. oh. oh, ้กินเมอเหอันมีชาวเลามเาะอไมนี่เนาะพี่เสดน้ำนมนางติ๊มาแล้วลูกบเราเราาดูดะลูกาบูดเฮ้เสดวะ ขั้นให้แ uh, ล้วคนบอกว่าให้แล้วบวต่ออ่อนนุ่มนั่นออยกินเถอะอ่อนนุ่มอันนั้นอร่กินแล้วค่ะตูดเอ้ามันสร้างดุ๊ดแล้วเอาไปอันตูดนะคะว่ามันชักทางหลังอ่ะบรรยากาศอยู่ที่บ้านเาพ่องตุ่นอีกบรรยากาศหนึ่งอ่ะมาใส่พี่น้องเขาเนี่ยแหละช่วยกันเพื่อเวลาหัวเน็ตซาบุซ่อนซาบุซ่อนกับบ้าบุนยูพากันต้มเมื่อปีเพห็นกินเถอะโอเคเนาะโอ้มากนี่แซ่บได้หนิเลยอ่ะอันที่เราต้มไปขั้นนึงแล้วแเลย เฮุ่นฮะฮุ่นเพื่อนไปเพื่อนไปลิ้นเฮือนใหญ่บุเนาะลูกายบุนลอดค่อยนี่น่ะเพื่นไปบอลที่แม่เพื่นเกิดเนาะนี่ทำผุ้มจื่อได้บ่ไนโอ้นี่แมท้าบุเนาะนี่เนาะมาใหญ่เขาโน้มกันนี่บอลเ่าทำคันก่อนคลอดนี่ ติ๊กกินข้าวเลยนเนอะพากันปิ้งซิ้นตลูกบ้องให้เห็ดยางแห้งบ่อเออแห้งตัเออเอามาปิ้งมันบ่อเออเอามามาปิ้งันไงอ่าก็กิกนข้าวไล่ยอยู่ติอือกินข้าวแหละอา่อาอา่าอ่าฮะท่านผู้ชมคุณบ้าคำน้อยแท้ถือว่าเคุนบุรุษยู่เนาะคุณน,นี่ไปคุณว่าไปห้างเงินมาสัน่นเห็นบ้าบุญยูอา่าถ่ายคลิปมาทางเมืองเพียงของเนาะ พามาทำจุอยู่นี่แล้วหงแล้วว่าเพื่อนโบยูนยอนยัง่งบอยืนยอนว่าบบมีผู้ใดขวกินให้เพื่อนมั้งสันเป็นคนขี้ขานพี่น้องเลยโอ้บบลำไลเลยแต่ละแต่ละคนนี่เขาสั่งหมดเลยพอมันละขี้้านแล้วอยากกินข้าวหลาก็ระบอ่าเฮ็ดฮ่นนะมีข้าวหลกกระโเฮ็ดขันมีม,มีก็กินแต่มีแห้งฮั้นอ่าก็เลยไล่คนกระโบไว้แล้วขากกระบมาส่งขา้าวส่งน้ำมาเราทั้งที่อยู่มอโมองเด้นลยนี่กับอ่านี่ห้าฮันหนึ่งเนาะ แล้ก็บ่มาแล้วบนี้บ่มีหาส่งแล้ก็นี่ไปเลาะหาเงินซั่นก็บ่เป็นหยังเรามาก็ตอนรับเราคือเก่าเนาะจังซี่แหละนองๆเอาขนมอันเฮโอ้นั่นเอาเอามยังกเอิกลูกเดมเอาากเออากได้แดงเออใส่ใส่บื้อคาดลบ่ยังๆๆเอาพอดีลเนาะพอดีกําลังเฮลงเฮลงล Anho, Akonoma vẫn đạo. No, Akonomi, yai, dư nại, yai phân, yai phân. A phân, yai, yai, súp ba, màn quất, nanda chicken, borreo, dick, dick, boti, yak, dick, yai, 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 ลูกชายคอยตื่นพี่น้องเลยยันทาบุญหลอดคอยตื่นเนาะพวกเอิกไปเด้อยันมุงกัดยานนันเด้ออับน้ำระบบตอนแรกนะครับแล้วครับเราบรรนุเครื่องคร้บเด้อกินนมแม่จเเมมเะ,เ,เ,เ,ะานานเ,เครื่องหรออืมอืมเออเอาซสร็แล้วละเอาเอาผ้าเติมเส้นเติมหลอดบรรนุเอาไปนึงไปนุ้งเครื่อง bỏ hết đồ này thích nó này, thích nong à, ừ. à, okay, có chín kiêng khao nè này, lắp vậy gì ờ thầy nung xiên hả luộc, ok thưa quý phcm này cũng là bầy cá nè nong banan nong, lăng đấy, ồ à. ừ, còn tam cẩn เคยกองตํากันเคยเห็นบ่ที่ว่าบุญนําเจ้าเห็นค่อยๆเห็นเจ้าแล้วบ่ VN ชาวลาวสวัสดีสวัสดีบุญนแนลสวัสดีสวัสดีบ่าวบุญอบ่าว n ชาวลาวบ่าว VN ชาวลาวอ่าโอเคบรรยากาศอ่าบรรยากาศนี่เอาขนมเอาอีหยังให้เพิ่นแล้วล่ะเอ้านแม่มังเออเอาช่วยกันว่าซั่นเออเาช่วยกันเป็นมีน้นมแล้วบ่มีนมแล้วมีแล้ว เออลูกกินได้แล้วบอกดีใจดีใจดีใจอันอันรมณเอานมอันเอาตูว่าลูกกินเออ้ดีใจดีใจเป็นข้าวดีพี่น้องเลยเธอน้ำนมมาแล้วแล้วเพิ่นก็กินแล้วพอกินยาขลังดงมามัดมือมือบ้านแล้วก็แก้มก็ปี้กินได้ก็ถือว่าออกมาจนได้เนาะน้ำนมมาแล้วน้ำนมมาแล้วพี่น้องเลย กินได้แล่ดีใจดีใจดีใจลูกบุญรอดอยู่เนาะอืมบัทันแห้งเถอะค่อยเบิ้งค่อยแยกกันสังสรรค์แหละคือว่าหนูเช็ดห้อมันสักยาเนาะสักยากินยานะอันนี้ห้างสังสรรค์สักคือว่าบุษงสักแล้วคือนอนเป็นยังเราขอายาตันเสือเหากินสักยาน้ำนมบุมาเดี๋ยวนี้จะได้เอายาตันเสือมากินแล้วพอน้ำนมมาแล้วเนาะ เนี่เฮ่นกัฮักได้เฮ็นก็สร้างยอกกันได้คุน้าโอ้ค่ะเอาเทว่าท่านผสมเนาะกันมาเยี่ยมย่ำกันครั้งนี้ก็พบพาพสั้นๆกันจางซีหละบรรยากาศต้นแหลงเนาะอ่ายิบเล็กยิบน้อยให้กันจากซีหล่ะนะก็ือว่าคลิปนี้ก็จะขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแหละเรื่องราวต่อไปนะพี่น้องเนาะสปอคคลิปนี้อ่าวบาบุญนำสาวนกและ บาบุญยุก็จะข้อก้าวคำว่าสะบายดีบายบาย